สวัสดีครับมาดูแนวทางของคู่ไต้หวันกับเกาหลีนะครับของวันอังคารนะครับไต้หวันกับเกาหลีจะเป็นสองตัวล่างนะครับ สองตัวล่างรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับ ใน YouTube กับ Facebook นี่ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันในไลน์กลุ่มก็คือปีละหกร้อยบาทนะครับตามอัดได้ทั้งปีนะครับ เลขของวันอังคารคือเลขหนึ่งห้านะครับ คำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือหนึ่งห้าบวกยี่สิบสี่ได้สามสิบเก้านะครับหนึ่งห้าลบยี่สิบสี่ได้เก้าสิบเอ็ดนะครับ คือกดตั้งแต่เก้าหนึ่งเก้าสองไล่ไปเรื่อยจนถึงเก้าเก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์สองถึงหนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้าจนไปถึงสามแปดสามเก้านะครับ ครบครบคือสี่ สี่สิบเก้าตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับอาจจะไม่ต้องรูดครบก็ได้นะครับ แต่อย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับต้องย้ำว่าอย่าตัดตัวที่ถูกออกนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลคู่ไต้หวันกับเกาหลีสองตัวล่างนะครับวันอังคารนะครับ